คุณหมอคะได้เวลาผ่าตัดแล้วค่ะ
อ๋อครับครับครับทราบแล้วครับ
แฟนคุณหมอทศพรสวยอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าถึงไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นเลย
อ้าว หมอยศพรล่ะ
คุณหมอคะคุณหมอเคยเห็นแฟนคุณหมอทศพรไหมคะ
แฟนหมอยศพร ใคร
เธอคือนางในฝันกลางท้องทุ่งที่ผมเล่าให้ฟังไงครับ
นางในฝัน ที่คุณหมอเคยเล่าให้ผมฟังใช่ไหมครับ คุณหมอไปให้ใครวาดรูปให้อะฮะแล้ววาดมาได้ยังไงเห็นแค่ครั้งเดียวเองอะ
ครั้งเดียวเนี่ยผมก็หลงไหลเธอมากแล้วครับ ผมไปหาจิตรกรฝีมือดีแล้วก็บรรยาย
รักเธอ สุดจะห้ามหัวใจตัวเองได้ แต่ก็รู้ว่าเธอก็คงจะไม่มีใจ แล้วเธอ ก็คงจะไปกับเขาฉันรู้ดี ปล่อยฉันเจ็บช้ำและทนอยู่เพียงผู้เดียว แต่แล้วลืมฉันลืมเธอไม่ได้ เลยต้องปล่อยให้ใจ มันคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป ไม่มีใคร เข้ามาแทนที่เธอได้ ถ้าเธออยากไปฉันคงต้องยอมให้เธอ
ผมทึ่งในตัวหมอจริงๆฮะ
ที่ผมหลงไหลผู้หญิงคนหนึ่งได้มากถึงเพียงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ผมอยากจะเห็นตัวจริงของเธอจริงๆนะครับ ว่าจะสวยเหมือนภาพวาดที่เกิดขึ้นจากคำบรรยายของหมอหรือเปล่า
รักเธอ สุดจะห้ามหัวใจตัวเองได้ แต่ก็รู้ว่าเธอก็คงจะไม่มีใจ แล้วเธอ ก็คงจะไปกับเขาฉันรู้ดี ปล่อยฉันเจ็บช้ำและทนอยู่เพียงผู้เดียว แต่แล้วลืมฉันลืมเธอไม่ได้ เลยต้องปล่อยให้ใจ มันคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป ไม่มีใคร เข้ามาแทนที่เธอได้ ถ้าเธออยากไปฉันคงต้องยอมให้เธอ แต่แล้วลืมฉันลืมเธอไม่ได้ เลยต้องปล่อยให้ใจ มันคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป ไม่มีใคร เข้ามาแทนที่เธอได้ ถ้าเธออยากไปฉันคงต้องยอม
เหมือนมองฉันเพียงแค่ผ่าน
จี แม่ไม่เข้าใจอ่ะ จีทำได้ยังไง
แม่ไม่เข้าใจ แต่สักวันหนึ่ง แม่จะเข้าใจ
อุ้ยคุณหมอ
ครับวันนี้ผมมารับคุณแอร์กลับบ้านนะครับ ผมพบคุณโอ่งแล้วนะครับผมขออนุญาตคุณโอ่งแล้วว่าจะพาคุณแอร์กลับบ้านวันนี้
คุณหมอว่าเหรอคะ
ก็วันนี้ผมไม่ทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ และตอนเย็นเนี่ยผมอยากจะคุยกับคุณแอร์ด้วยครับ เชิญครับ คุณแอร์ครับ คุณแอร์มีพี่น้องที่ไหนหรือเปล่าครับที่หน้าตาคล้ายๆคุณแอร์เนี่ยครับ
ถ้าเป็นพี่จริงๆนะคะแอร์ก็มีพี่โอ่งคนเดียวอะค่ะ ส่วนน้องแอร์ไม่มีอะค่ะ คุณหมอถามทำไมคะ
อ๋อเปล่าครับ คือว่าหมอยศพรเนี่ย เขาไปให้จิตรกรวาดรูปผู้หญิงที่เขาพบกลางทุ่งข้างๆบ้านคุณแอ๊ะเนี่ยแหละครับและภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยมีส่วนคล้ายคุณแอ๊ะมากเลยครับ
เหรอคะ ไม่ถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ผมก็อยากทราบเนี่ยครับ และผมก็หวังกลัวหมอยศพรเนี่ย จะเอาความสวยของคุณแอ๊ะไปเล่าให้จิตรกรฟัง
ความสวยนี่หวงกันได้ด้วยเหรอคะ แต่แอร์ไม่ได้สวยนะคะ แล้วเรื่องอะไรคุณหมอถึงมาห่วงแอร์ล่ะคะ
นั่นสิครับ ฮะเรื่องอะไรทำไมต้องไปห่วงเขาด้วยฮะ
อืม
ถึงขนาดหยอกล้อกันซะอย่างนั้นน่ะ ถูกใจดำไหมล่ะ
ก็ไหนพี่จีบอกว่าไอ้หมอนั่นมันมาจีบพี่จีไง
ก็เพราะว่าพี่ไม่สนใจเขาอะสิ เขาก็เลยหันไปหายายแอะ นี่ ถ้าหวังจะเคลมยายแอะแล้วก็ควรจะจัดการอะไรได้แล้วนะ
จัดการยังไงอ่ะ ผมนะอยากอัดไอ้หมอนั่นเนี่ย ทำไมทุกคนในบ้านต้องโอมันหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณยาย
อยากจะอัดก็อัดมาสิ
อัดยังไง
โอ้โหโจ้ นี่โง่จริงๆเลยไม่เข้าใจเลยไม่เคยเก่งอะไรเลยสักอย่างอ่ะพี่เบื่อจริงๆเลยทำอะไรต้องให้สอนไปหมดทุกอย่างเลย นี่ฉันน่ะเอื้อมกับความงุ่มง่ามของเราจริงๆเลยนะฮะ
ก็พี่จีก็มีแต่ด่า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 อย่างเงี้ย ก็บอกมาสิว่าให้โจ้ทำยังไง
เวลาคุณหมอเข้ามาที่เนี่ยนะ เราก็จัดการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่จะบอก
ทำยังไงอ่ะ
เอาหูมานี่เรื่องอย่างเงี้ยนะพูดดังไปมันไม่ได้
เป็นไรกันนะครับ มีอะไรฮะ ผมเป็นหมอครับ เป็นไรครับ
ผมก็เป็นหมอจริงๆโว้ย เอา
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ไอ้